แม่ พิยดานางเอกทำไม วันนี้ขอ เบกดาวเด่น จะขอ
เอา
ตบดาว
เอา เฮ้ย
ให้
เฮ้ย
กระเด็น
เฮ้ยห้ามไว้
ใจเย็นๆก่อน
ให้ลงไปเต้น ยองยอง พิยดา ก็แค่ ชูรสนี่ นี่ พรณภา เขา บท ชูร
เอาเลยวะ
โอ้
ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น
พิยดา
เอาเฮ้ย
นี่จะตบให้หน้าตา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายเลยเฮ้ย เอาเลยวะ
เดี๋ยวก่อน
ห้ามห้าม
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเล็กแต่ใจถึง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงเฮ้ยมึงห้ามสิ
เดี๋ยวก่อนบอกให้กลับไป
เชือดเฉือนบทบาทการแสดงระหว่างพี่น้อง
นะเนี่ย
บอกให้กลับไป
เขาฆ่ากันถึงขนาดนี้ใช่เหรอ
ทำไม
ฉันมันไม่ดีตรงไหนอุตส่าห์มาบอกรักให้ก็ไม่ยอมรับ
อืม
ฮะพิยดาเนี่ยรักจังเลยไม่เคยจะโดนว่าเราพิยดาเอ้ยพิยดาก็เดินอยู่คนเดียวพรนะคะไม่เคยจะดีตรงไหนเลยฮะ
โอ้เป็นไงโอ้
ขอโทษนะคะ น้องอ้ำใจเย็นนะลูกนะพี่ขอโทษเรื่องที่บ้านนะเก็บไว้ก่อนนะอันนี้เล่นลิเกนะลูกนะใจเย็นนะคะ
แสดงว่าอยู่บ้านกดดันเยอะ
เรื่องของพี่น้อง
อยู่บ้านเขาโดนว่าไว้เยอะ
ปล่อยครอบครัวเขาครอบครัวเขา
เราคนละครอบครัว
คุณทศพล
ทำไม
บอกมาเลย
ทศพล
ว่าจะเลือกอีนางคำแก้วหรือลำเจียก
เออ เออ
แต่บอกไว้ก่อนนะ
โอ้
ว่าอีคำแก้วมันเป็นโง่
โอ้
น้องอ้ามมันผิดเรื่องหรือเปล่าอันนั้นมันนาคี
เอ้ยนาคี
อ๋อ
โอ้
คนมันโมโหนี่พูดให้มันเหน่อ
ยังมีเวลาติดละครอีกเหรอเนี่ย
ขอดูด้วยคืน
ทำไมว่ายังไง
พี่พูดบอกมาเลยว่าจะเลือกใคร
นี่ เจ้าอะลำเจียก
เออ
เจ้าอะยังเล็กเกินไป
ใช่
ถ้าพี่รักไปอะพี่ติดคุกแน่นอน
แน่นอนไม่
เข้าใจไหม
ไม่ต้องกลัวหรอก
ฮะ
ติดสามวันเอง
อ๋อติดสามวันแล้วก็ปล่อย
เออวันที่สี่ประหารชีวิตเลย เอาเถอะ
ฟังคำพี่ไปนะ ยังไงพี่ก็เลือกคำแก้ว
นั่น
พี่เมง
ไปเว้ย
อย่าไป
สมน้ำหน้าอยากไม่รัก